ปลาใส่ด่างมาเพื่อ บ่ไปกำตัวหนึ่ง
กำหน่อย
ปลานางปลาตะเพียน
สอง เออ
โดดแต่ละเป็นคู่เป็นนั่นโอ้หนึ่งเก่าเลย
เดียว เอ้ยบ่ถือกันเลย
เลิกงานยามแลง ตะเวนแดงลับลงตึกสูง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง
โดดครับมีรุ่นครับ
ไปถึง
ในช่วง
ทิวทุ่งท้องนา
แรงๆครับผม โดด มันสองตัวติหรือตัวเดียว เอาก็ถือปลาละตัวสองตัวเนี่ยนะครับผมพอได้เก็บเนาะปลาย้ำนี่ก็ได้ ครับผมสวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานในต้อยครับผม มื้อนี้ออกมาอยู่กันที่น้ำมอกันนี่คือเก่าครับผม
ไปเอาไปกำสินะ
น้ำมอมานะครับ
โอ้ ได้ไปกำวะ มันนี่กำเลย ไปมาผมมึงเนี่ยเต้ามันปะนะ
ดูครับ อ้าวได้ปลาใส่ด่างมาเพื่อ บ่ไปกำตัวหนึ่ง
กำหน่อย
ปลานางปลาตะเพียน เนี่ยครับหาใส่ด่างไป มันบ่ถือคักคือจังช่วงไอ้ ตะกี้นะครับช่วงตะกี้ ช่วงน้ำมาใหม่ถือคัก
คือว่าบ่ถือ
ติดเต็มนะครับ
เอาขึ้นได้ไปกำ
ก็มันเนาะ
นี่สิ
ลุ้นครับลุ้นครับเป็นจังใดครับผม โดดบอ
เย้
ปลาโมบอนครับ
โอ้ปลาปีกไก่
ปลาปีกไก่ นะครับกับตระกูลปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาปีกไก่เนาะ2-3ตัวครับ เอาเป็นสะดุ้งใหญ่นะครับ สะดุ้งใหญ่มันเลยเห็นปลาเป็นคือจังมันตัวน้อยเนาะ ได้บาทละตัวสองตัวใครได้ครับผมยามมื้อแลง รุ่นแต่ปลากดแล้วครับจะเข้า ตุกเทือนตุกเทือสิปรากฏเข้านะครับ น้ำนิ่งนะครับต้องตั้งไว้โดนจักน้อยหนึ่ง ปลาจังค่อยสิเข้ามานะครับปลาค่อยสิบ่ตื่นครับ ยกแล้วครับผม เอ้าโดดแล้วอยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะทันบ่เนาะ ฮึบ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  บาทละโตครับ ปลายามนี้ก็จั่งซี้แหละครับผม มีเวลาออกมาเบิ่งช่วงยามมื้อแลงนะครับ ยามมื้อเช้า เพิ่นนั่นเตรียมสะดุ้งอยู่นะครับเพิ่นบ่ทันได้ยก นะครับบัดนี้เฮ็ดฮ้านสะดุ้งแล้วเรียบร้อยครับผม รุ่นมื้ออื่นนะครับ น้ำขึ้นนะครับก็ยกได้นะครับน้ำลงก็ยกได้ละมื้ออื่น มันขึ้นก็ขึ้นบ่หลายนะครับ ลุ้นกันครับผมดุนๆยกเทื่อ
หลานนะครับ โอ้เสียเงียไปเขาสนุกครับ พักสิบาทได้เพียง มิดจีรีบาทเนี่ย
มิดเลยครับ ก็ถึงเวลามันค่ำแน่เนาะครับเนาะ จั่งซี้แหละครับก็เป็นวิถีชีวิต ยามหาได้หลายนะครับ หาหลายกินตามหลายนะครับหาน้อยกินตามน้อยแล้วครับ
มาแบบ
บรรยากาศ ถ้ากันช่วงปลาบ่ค่อยถืกมันก็บ่มีผู้ยกนะครับเนาะ <laughs> เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานประจำเพิ่น คันว่าปลาถืกว่าซั้นงานประจำก็วางไว้ก่อนนะครับ
ได้บ่มีได้
นะครับมายกสะดุ้งก่อน จั่งถ้ารุ่น มื้ออื่นเช้าเอาครับ เป็นจั่งใดมื้อนี้ก็ อาจคลิปอาจสิสั้นแหน่จักหน่อยนะครับ มื้ออื่นก็สิเป็นพู้นละน้ำแกงก็ได้บ่ครับ แต่เบิ่งน้ำแกงน้ำออกแกงนะครับออกฝั่ง แต่นี่ก็ซ้ำออกแล้วล่ะครับเนี่ยหลายเติบแล้ว ลุ้นกันครับลุ้นกันเป็นจั่งใดครับผม ช่วงแลงๆ โดด ปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยน้อย โดดตัวหนึ่งครับ บาทละตัวนี่นะครับผม
บ่ถึงนะครับ บาทละโต ว่าเล่นแบบไทยอยู่
ปลาสร้อยน้อยนะครับปลาละตัว สามบ่ถือปลาตะเพียนปลา อันสลิดเนาะครับเนาะ
เขาในป่า
อันนั้นนี่บ่อนเสียงดังได้บูบาบูบาพุ่นเลยครับ
มันบ่ลมเด็ด
ทาง หนองบัวลำภูนะครับ แต่ผมอยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับแต่ว่าอำเภอโนนสังที่เป็นเขต ติดเขตต่อกันนะครับ ตรงอำเภอโนนสังนี่ตกหนักนะครับจนท่วมแต่ว่าแถวบ้านผมนี่ก็ ท่วมย้อน น้ำพองนะครับ ท่วมย้อนน้ำพองกับน้ำมอนะครับแต่ว่ามันบ่มีภูคือจั่ง แถบ โนนสังนะครับโนนสังนี่สิมีภูเก่าอยู่นะครับ น้ำไหลลงมาจากภู มันเลยท่วมคักนะครับเลยท่วมแรง แล้วน้ำก็ระบายช้านะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้เขื่อนเขื่อนก็สิเต็มแล้วครับได้80กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะ น้ำหัวนี้ลงไปก็น่าจะเต็มแล้วครับ ลุ้นครับมีโตบ่
โอ้ยโดด ข้างข้างเดี๋ยว
ปลาสร้อยน้อยอีกคือเก่าแล้วครับผม โอ้บ่แม่น ปลาอิหยังนี่ ปลาบักแปบครับ โอ้สองตัวครับกับปลาสร้อยตัวหนึ่ง
หลายมา
อันนี้ก็เป็นน้ำมอนะครับเนาะ
น้ำไหลลงปันนี่มัน
แต่ว่า น้ำแดงๆนี่สีแดงๆนี่สิเป็นน้ำพองนะครับอยู่ขึ้นมา น้ำมอมันจะเป็นใสๆแล้วครับ น้ำแดงๆนี่เป็นน้ำพองนะครับเบิ่งง่ายๆ
น้ำของเมื่อกี้จังบ่มีปลา
น้ำมอบ่แห้งปานใดครับบ่สู้น้ำพองมันเลยอยู่ดันขึ้นมาครับ พุ่นน้ำพองน้ำพองอยู่ทิวกอไผ่พุ่นครับ
อยากเขาดีไม่ดีวะ
มันดันขึ้นมาฝั่งนี้ครับผม อ่ะเริ่มค่ำกันแล้วครับเบิ่งกันอีกจักบาทสองบาทก่อนครับจั่งค่อยสิ เข้าบ้านถ้าลุ้นช่วงเช้าครับของมื้ออื่น สิเป็นจั่งใดครับ มื้อนี้มาช่วงค่ำนะครับมา เซอร์เวย์เบิ่ง นะครับเพิ่นก็พอถูกอยู่ มื้อเช้านี้ก็ตั้งร้านใหม่อยู่ครับ มื้อเช้าตั้งร้านใหม่ เพิ่นว่าถูกอยู่ดอกว่าซั้น ตอนผมมาเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ กำลัง ใส่อั่น ขาสะดุ้งใส่นี่อยู่ครับ เลยบ่ได้ถ่าย เพิ่นว่าช่วงสวยๆจักหน่อยถืกอยู่บาทละ4ละ5นะครับ แต่ว่าฝนตกครับประมาณช่วงเที่ยงก็เลยงดไปนะครับ หัวก็กลับมาถืกนะครับบาทละตัว2ตัวนี่นะครับผมก็จังทารุ่นมื้ออื่นครับผม เพื่อมื้ออื่น ปลาน้ำมอมันหลั่งลงมานะครับ
สอง เร็ว
เศร้าโดดโอ้โดดแต่ละเป็นคู่เป็นนั่นโอ้หนึ่งเศร้าเลย
จุดจุดจุด
ปลาตัวเดียวเต้นเดียว
เดียว เอ้ยบ่ถือกันนี่
ปลาตัวเดียวเต้นจะว่ากี่เที่ย ในเรื่องปลาสวยก็ต้องห่วง
สอง บาทละสอง
เหมือนเดิม
มาเป็นคู่
โดด อ้าว โดดกันเห็นโดนบาละตัวเนี่ยครับผม
มีสองสามตัวแล้ว
แม่นบ่ บัด โห แปบน้อยครับ
น้อยบาท เปิดต้นแล้ว
ปลาแปบน้อย
ใส่เบ็ดเนาะ ว่าใส่เบ็ด
สอยกับปลาผักแปบครับผม มีบ่เกินนี้ดอกบ่มีปลา แสดงว่ามื้อนี้บ่มีปลากดนะครับมื้อนี้ แต่รุ่นเบิ่งมื้ออื่นกันครับสิเป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้ก็ เอิ้นว่ามื้อ มาทดลองนะครับยกสะดุ้ง มื้ออื่น คือสิแม่นมื้อเตรียมตัวแล้วครับผมมื้ออื่น คือสิมายก เอาเต็มที่แล้วครับมื้อนี้ ตั้งฮ้าน
เหนื่อยท้อลูกสิโอน
มื้อนี้ตั้งฮ้านครับมื้ออื่นหมอลำก็สิขึ้นครับผม
เอา ฮอดมือผ้าป่าตรุษจีนพุ่นเด้
ไปครับ
อสิเมือบ้านเฮา พร้อมหน้ากันอยู่พาเขา
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับก็คันมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผม
มีสุขมีเศร้า เล่าสู่กันฟัง
ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ